สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง หินเลือดพญานาคกับความเชื่อของชาวบ้าน หินเลือดพญานาค บางคนเรียกว่าหินฤาษีก็มี มักพบเจอในถ้ำในบ่อน้ำลำธารน้ำตก ภูเขาที่ธารน้ำไหลภายใน อากาศเย็นสงบเงียบวังเวง และเรื่องที่แปลกตรงนั้น มักเป็นที่อยู่อาศัยของงู มักเจองูนอนขดตามซอกหิน หินเลือดพญานาค จะมีลักษณะสีเลือดหมู สีเลือดนก ผิวหินจะร้าวคล้ายเส้นเลือด มีความมันแต่ไม่แวววาว แม่เหล็กดูดติด ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเลือดของพญานาคที่คายออกมาเพื่อให้มนุษย์นำไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก่อนจะนำออกมาต้องขออนุญาตก่อน ไม่งั้นจะประสบกับความอาถรรพ์เพราะเคยมีคนนำออกมาจากถ้ำนิลการที่กาญจนบุรีมาแล้วโดนอาถรรพ์เกือบเอาชีวิตไม่รอด เชื่อว่าหินเลือดพญานาคนำมาฝนกับน้ำมาดื่มกินจะช่วยรักษาโรคภัยได้ทั้งปวง หินเลือดพญานาคโบราณว่าเป็นอัญมณีสุดล้ำค่ามหามงคลเสริมบุญบารมีเสริมพลังชียินหยางปรับธาตุในร่างกายนั่งจับทำสมาธิได้ทั้งเด่นทางด้านโภคทรัพย์ อิทธิคุณหินเลือดพญานาคมีเตโชธาตุสูงมีอำนาจมากหากจ้องมองดูจะมีตบะเดชะสูงเด่นมากในการรักษาโรคภัยใช้เป็นเครื่องรางช่วยระงับเลือดป้องกันไม่ให้เกิดการเสียเลือดได้วิธีใช้ให้ทำเหมือนทำน้ำมนต์เหล็กไหลแช่แร่ธาตุในน้ำดื่มน้ำอาบจะมีธาตุพายน้ำวิ่งไปมาเหมือนน้ำเดือดช่วยใจหนึ่งก็จะเบาลงต้องมีศรัทธาและอธิษฐานจิตเพื่อให้เกิดผลแต่จะต้องไม่เกินแรงกรรมของแต่ละบุคคลบางวัดจะทำน้ำมนต์จะนำแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆมาแช่รวมกันรวมทั้งพระเครื่องก็มีเพื่อให้เกิดความเข้มขลังเกิดพุทธคุณสมัยโบราณเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้สวมใส่หรือมีไว้ในครอบครองผู้นั้นจะได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงสุดปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนอกจากนั้นยังเล่าว่าผู้ชายเมื่อได้สวมใส่หินเลือดพญานาคจะมีความเฉลียวฉลาดหินเลือดพญานาคนั้นมักจะได้รับความนิยมในหมู่ของผู้ชายมากกว่ากลุ่มของผู้หญิง มีการนำหินเลือดพญานาคมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป ทั้งขนาดบูชาและขนาดเล็กๆสำหรับพกติดตัว นำมาแกะเป็นอินและบ่วงนาคบาศ จะได้รับพลังงานของเหล่าพญานาคด้วย ช่วยเสริมบารมี หนุนดวง สร้างความกล้าหาญและแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยบารมีของเหล่าพญานาค ทำให้หินเกิดความเป็นมงคลกว่าหินทั่วไป ถ้านำติดตัวจะนำแต่ความโชคดีมงคล เปิดทิศเปิดทางเปิดบารมี โภคทรัพย์ เสริมดวง หนุนวาสนา ค้าขาย กิจการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เสริมวาสนาบารมี ครอบจักรวาล และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ